ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ ก็ส่งที่เพจได้ที่โลโบไฟเพจ Facebook ได้เลยนะครับอ่ะไม่รู้ว่าวันนี้จะสายหรือเปล่า อาจจะสายนิดนิดหน่อยอ่านะครับ ก็รอดูกัน ตัดมาทีที่ สี่สิบ เลยครับ kill ไปยี่สิบเอ็ดตายสี่สิบห้าครับ กับฮีโร่ Sir Benzington มา มาครับเคนกาวาต้าโคตรเท่ <laughs> อ่ะเก็บไปสองนี่อวตารเด็กแว้นนี่แทงไปแทงโอ้โห วอล์กหนีก่อนนะครับ
เรื่องเฟซสตาร์ทติดง่าย
อ่ะมาฟาร์มต่อ อ่าหลายคนว่าเอ้ยทำไมแมตช์นี้พี่ตัดมาไกลจังเลยอ่ะสี่สิบนาที ก็นี่แหละแม่งฟาร์มกันอย่างเดียวเลย creep สามร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับเพราะว่าเป็นโหมด NM นั่นเอง คือ NM อ่ะมันก็เน้นฟาร์มกันอย่างเดียวว่าไม่ค่อยอยากจะบวกกันนะครับกลัวตายตายแล้วเสียตังค์มันก็อยากจะของ full กันก่อนแล้วค่อยบวกนะครับซึ่งเซอร์มันก็ใกล้จะ full แล้ว ดูดิ creep สามร้อยเจ็ดสิบสามตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวทองมีมงกุฎสายฟ้ามีนูไฟเบรกเกนจูโร่
On the Legion F O B.
ขาดแค่อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยแหละดาบแดงจะเป็นสามสี่หรือจะเป็นแยกล่างแค่นั้นเอง ก็จะ full แล้ว พอ full มันถึงจะกล้าบวกนะครับ ตอนแรกมันก็จะหนีฟาร์มซะเยอะ หนีฟาร์มเยอะเลยอ่ะดูดีฟาร์มฟาร์มอย่างเดียว คือตอนแรกผมจะอ่านนาทีที่ยี่สิบสามสิบแต่มันก็ฟาร์มเต็มเต็มเลยเออเนี่ยครับของ full แล้วหวังว่าจะไม่ฟาร์มแล้วนะครับ อ่าของ full แล้วครับสี่สิบนาทีนะครับก็หมด NM อ่าฮีโร่ก็มีเซอร์นะครับฝ่ายเรานะฮะมีเซอร์มีเกมคิปเปอร์มีแซ่เอ้ยมีใช่คนละทีม <laughs> มีเซอร์มีแซฟไฟร์มีเอนโดมีไมล่ามีเดโบ ดูไมล่าออกของกวนตีนมากเลย มีโคเด็กอย่างเดียวเลยรองเท้าอะไรก็ไม่ไม่เอานะฝั่งตรงข้ามนะครับมีคาเคนมีเกมมีแซนมีดีลีนนะครับ แล้วก็มีอาร์มาดอนนะครับผมดูดิดูไมล่าเล่นดินี่ ตังก็มีสี่ร้อยจริงๆไม่ไม่เกี่ยวกับมีตังมันต้องออกรองเท้าตั้งแต่ชิ้นแรกนะเสือกไม่ออกเลยเอาเล่นยังไงก็ไม่รู้ เออดีลีนขังไป เบสไลด์มา เอ้ย อ่า สุดท้ายตายอยู่ดีครับ มาเพื่อนตายสองแล้วครับ ตอนนี้สกอร์ สี่สิบสี่ต่อสี่สิบห้า ครับ ไฟเซอร์นำอยู่หนึ่งตัว ไออวตารเด็กเว้นมันเป็นของแรมเพจไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าแรมเพจก็มีอีกคันหนึ่งใช่ไหมอีกตัวหนึ่งใช่ไหมอ๋อสายแว้นสายแว้นมาดิเปิดตัวทองอันตีลงมาครับ โอ้โห ชิบหายแล้วเพื่อนตายหมดแล้ว เจอสกรรมยำใหญ่คาเคนดูดแล้วยังไง รอดไหมเอ้ยโดยดีลีลากมา โอเค
Gone kinetic.
รออยู่ครับสงสัยไม่มีถุงกัน
The enemy is advancing. The Legion have overrun the Hellborn F O B.
นะของฟูนะครับแต่ว่า เพื่อนอาจจะไม่ไหวนะครับคนเดียวเราไม่ไหวแน่ครับห้าตัว เพื่อนตายหมดแล้ว มาวะนี่ไงเก็บหนึ่งโอ้โหคาเคนสไลด์ออกมาตีสู้ครับจังหวะนี้ เอือได้ไปสองแต่ว่าตาย สไลด์หนีไม่ได้นะครับ โหตายโคตรนานเก้าสิบวิ
The Legion have overrun a
หุ้ยทำไมมันตายนานจังวะ NM ตายนานหรอโหเก้าสิบวินี่นาทีครึ่งเลยนะ อู้ตายโคตรนานนานจัด นานจัด
The Hellborn barracks liquidated.
โอ้โหแตก อืม โอ้โหตายทีนี้แบบ ทิ้งเมาส์ยาวๆ นาทีครึ่งอ่าฮะโดนบาแรกกลางไปก่อนนะครับตอนนี้
The Hellborn barracks liquidated.
ทันเซอร์เรานะครับของฟูแต่ว่า เกิดคนเดียวมันก็ไม่ไหวนะ NM อ่ะ
The Legion have overrun a Hellborn F B.
อ่ะดอนนะครับดอนไม่กลับด้วยฮะ ดอนเอาบาแรกต่อครับว่าไงดีลิน
The enemy is advancing.
ดีลินเฮ้ยทีเดียวโอ้โหตายดีครับมอยล่า แล้วแซน ulti ลงมาโอ้โหแอนโดเดโวกัด เจอแซน burn mana หมดแซฟไฟมาตีเสาได้อยู่ แต่ว่าบาแลกอีกครึ่งทางครับ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เจอเตะเข้าไปมาดอน เรียบร้อย และดีลีนวาร์ปกลับบ้านนะครับอ่ะโดนไปบาร์ครึ่งสกอร์เท่าแต่ว่าบ้านเนี่ยโดนไปบาร์ครึ่งนะ สกอร์สี่เอ้ย สี่สี่นาทีเนี่ยเซอร์คิวยี่ห้าครับที่เหลือคนละ ห้าตัวเจ็ดตัวสิบตัวครับไปตรงข้ามก็ อ่าเฉลี่ยพอๆกันนะครับเก้าตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัวคือเฉลี่ยมัน เงินมันพอๆกันแต่ตังเนี้ยเซอร์เงินดำแน่นอน เพราะว่า creep ฟาดไว้สี่ร้อยตัวครับคิวยี่ห้าก็คือรวยคนเดียวนะ ไหนวะ นี่ เงินต่อนาทีนะครับรวยอยู่คนเดียวแล้วหกร้อยเก้าสิบสองนะ อ่าประมาณนี้ ดูอะไรอีก เอ็กซ์ พี level อะ damage จบ กลับไปดูแบบเดิม แบบที่เราเคยเคยใน
บิดผ่านพี่ไม่ว่าอย่าเบิ้ลใส่หน้าพี่ไม่ชอบ
มันก็ต้องฟาร์มนานนิดนึงครับโหมดนี้ ใครชอบดูโหมดนี้บ้างบางคนก็รอรอรอดูรอชอบนะเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะเสร็จเดี๋ยวตั้งโหวตในชุมชนดีกว่า ว่าอัตราส่วนคนชอบโหมดไหนมากกว่าเออ เดี๋ยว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 อ่ะเสร็จก่อนนะเดี๋ยวค่อยค่อยโหวต เอ้ยค่อยตั้งโหวต มาเรียบร้อยครับผมของแตกครับให้แซฟไฟ อืมแทงโคตรไว ของฟูแล้วนะครับเลือกเป็น อ่านูไฟเบส เกนจูโร่แยกล่างมงกุฎสายฟ้าแล้วก็ตัวทอง เน้นตีไวอย่างเดียวเลยครับเน้นของเอจิ สามชิ้นนะครับมงกุฎสายฟ้าก็คือเน้นตีไวจ๋าๆแล้วก็ตัวทองมาหนึ่งชิ้นนะครับ ไม่มีดูดเลือดนะครับเน้นไวอย่างเดียว
บิดผ่านพี่ไม่ว่าอย่าเบิ้ลใส่
ไม่มีใครออกกระทาฟ้าให้เหรอ มันไม่เขียนบอกนะแต่ว่ากระทาฟ้าตัวนี้มันจะตีไกลขึ้นนะครับ ตีไกลมากตีไกลเท่าตัวตีไกลอ่ะงงไหม <laughs> เออตีไกลเท่าตัวตีไกลนั่นแหละ
จะสิ่งหรือจะสีล่ะ
โอ้ย กดแยกล่างสไลด์นี่ครับเอ้ยคาเก้นตามมาเปิดดัดดูดแต่ว่าไม่เดิน ยังไงเจอใจ ไม่เอาเห็นไหมไม่เอาอ่าอยู่เยอะก็เลยไม่เอาไง
นี่มันรถหรือเรือหางยาวอ่ะ
อ่าเซอร์เนี่ยมันก็ skill สไลด์มันเนี่ย แต่ว่าเป็นข้อดี กับข้อเสียด้วยก็ได้ครับ skill หนึ่งคือสไลด์ใช่ไหมถ้าโดนศัตรูมันจะไปตกอยู่หลังศัตรูหรือว่าใกล้ๆศัตรูเราก็ไปแทงได้เลยใช่ไหม เออ เวลาจะหนีมันก็หนีไม่ได้เพราะว่าถ้าโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะมันอยู่อยู่ใกล้ศัตรูเข้าใจไหม มันก็จะสไลด์หนีสไลด์หนีไม่ได้ครับสไลด์หนีได้ก็ต้องก็ต้องสไลด์ห้ามโดนอะไรประมาณนี้ อ่าซึ่งนั่นแหละข้อดีก็คือถ้าสไลด์เข้าเนี่ย อ่ามันไม่เกินมันก็จะอยู่ข้างหลังแทงไล่ต่อ แต่ถ้าจะหนีถ้าติดศัตรูก็โดนประมาณนี้แต่ผมว่าสไลด์มันเป็นข้อดีมากกว่า ถ้าเราสไลด์หนีแล้วก็เล็งๆที่แบบไม่มีศัตรูน่าจะง่ายกว่า แต่บางฮีโร่บางตัวอย่างเช่นไอหมา หมาเจมินายอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะมันสไลด์ได้สุดทางอย่างเดียวนะครับ มันก็อาจจะสไลด์ได้ยากกว่า อันนี้สไลด์ไม่ไม่ยากหรอก
กระโดดสวนอย่าร้อน
อ่ะ skill สองก็คือ นะครับสะสมได้สามชาร์จนะครับมันก็จะแทงแทงแรงครับแทงเป็นเวทนะ เอ้ยโดนโดนโดนเอ้ย เดโวฮุกช่วยครับสวยงาม ยังไง แต่ไฟ แต่ไฟตีเสาไม่เข้าเลยโอ้ตีไม่เข้าเลยครับเพื่อนไม่ไหวแล้ว อะไรครับ skill สามก็คือเป็น skill ติดตัวทำให้เซอร์เนี่ยตีไกลขึ้นนะครับสองร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยห้าสิบหน่วยระยะนะสองร้อยห้าสิบระยะแล้วก็สร้างความเสียหายทะลุ ห้าเกาะเวทก็คือตีทะลุเวทนั่นเองนะครับถ้าออกฮาคอนมาเนี่ย ผมว่าสวยนะเพราะว่า skill สามทะลุห้าเกาะเวท ฮาคอนลดไปอีกสี่อ่ะก็ แทบจะเป็น damage pure ๆนะครับตัวไหนไม่มีกันเวทเนี่ยก็ เป็น damage จริงเลยก็ว่าได้นะครับแรงกว่า damage จริงด้วย พอถ้าเกาะติดลบมันก็ตีติดลบอ่ะให้ตีแรงขึ้น เอ้ยโอ้โห โดนปลดอาวุธก่อนนี่ฮะแต่ว่าได้อยู่ อ่ะส่วน ulti ครับก็คือลงไปตรงไหนก็ได้ของแผนที่นะครับ โอ้โหเหี้ยไม่ไหว ร่างปลอมเยอะจัดมา ตาเด้งตาเด้ง โอ้โหตาย ร่างไหนไม่รู้ว่าที่มันจะร้องแต่เด้งแต่เด้งอ่ะ
The enemy is advancing.
มาครับเด็กแว้นไป
Your Hellborn barracks are
เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเสียบไปโดนสามแต่เก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามโอ้โห เปิร์กับมาดอนนะครับแทงแทงหลังไม่เข้า ใจเย็น ระวังโดนสลัดของคนตาย เฮ้ยแมงกดจะจะไอ้จีเสียบมาไม่โดนบินวอล์กแทงไปแทงแทงเอาแทงแทงมานาหมดเปิร์กแล้วนี่ได้อยู่ โอเคสวย อ่ะวันนี้กดไปสี่นะครับ ตอนนี้คิวไปสามสิบตัวไปแล้ว แต่ว่าโดนไปสองบาเล็ก <laughs> โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ติดปากพี่ไม่ว่า
เกมชนะกันที่บ้านนะครับ คราวนี้เงินเหลือทำไงเนี่ย เก็บไปซื้อเกิดเหรอ อ่าเหลือเกินหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ร่ำรวยอยู่คนเดียว แล้วก็มอยล่าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันอาการมันเป็นยังไงนะ เงินก็มีนะ แต่แบบไม่ออกรองเท้า เอาแต่โคเด็กอย่างเดียวนะครับ อาการไม่ค่อยดี
รวนถ้าโดนสวนอย่าร้อง
ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมัน มา เอาบ้านคืนนี่
นี่มันรถหรือเรือ
นี่ อ๋อ มาต้าสงกรานต์เหรอเนี่ย อ๋อ แปลว่ามาต้าไทย ไทย original อ่ะ
The legend continues.
มันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอวะที่แบบว่า
Down has gone kinetic.
เออมีมีรถเหมือนกันอะแรมเพจใช่ไหม เออแว้นเหมือนกัน เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเราไม่เห็นไม่เห็นเกฟเปล่าวะ เดี๋ยวรอมันเกิด น่าจะเห็นอยู่ นี่ถืออะไรวะ ถือท่อ ใช่ท่อไหม
รถสวยไม่ช่วย
ท่อท่อท่ออ่า ถือท่อเป็นอาวุธ แขวนกระบอกน้ำนี่ <laughs> เดี๋ยวพูดถึงสงกรานต์แล้วเศร้านะ ไม่เล่นสองปีแล้ว ปีนี้ว่าไงก็โอ้โห น่าจะยังไม่หายดี อือหือแฟนมาเรื่อง เอาเป็นดูดใหญ่นะครับ เอารองเท้าออกนะ ไม่ใช้รองเท้า เอาเป็นดูดเลือด โอ้หกช่องครับ รองเท้าไม่ต้อง นี่ครับ ปาร์ตี้ลงมา โอ้โห แต่ว่าซับไฟแข่งไปก่อนนะครับ ก็เลยตอนซับไฟแข่งทุกตัวก็เป็นอมตะ มา เอ้ย มาดิ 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 คาเคน คาเคน ได้อยู่ ยังไงดอนหลังแข่งฮะ เสียบสไลด์มาตีข้างหน้า สวยแล้วแซนมา แทงอะดรีนาลีน มาดิ เหลือแซนวิ่งหนี แซนวิ่งหนีไปไหน ใครวาร์ปลงมาอีกตัวหนึ่ง เกฟคิปเปอร์ครับ วาร์ปมาปล่อยซอมบี้ลุมกัดโคเด็กช็อต แล้วปลดอาวุธ เสียบสวน แล้วแทงไม่ได้ มาดิ แทงได้แล้ว โอ้โห เก็บสี่ แซนไปไหนเพื่อน โอ้โห แซนไม่สู้ นะ แซนออกฟ้าเองด้วยครับผม ไม่มีใครออกให้อะ โอ้โห ยังไงครับ แฟนมินูไฟเบดเอลเดอร์มงกุฎสายฟ้า กระทาฟ้า <laughs> อยากได้กระทาฟ้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมเล่นแซนนะ ถ้าไม่ไม่มีใครออกกระทาฟ้าให้ผม ผมก็ไม่ไม่เอานะ ไม่ออกนะ ไม่ไม่ไม่คุ้มนะ ถ้าเพื่อนออกให้ก็โอเค มาดิ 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 โอ้โห เรียบร้อยครับผม
Ursa has gone kinetic.
กระทาฟ้าตีมันก็จะแบบเหวอเหวอ
Legion F O B. The Legion have overrun a Hellborn F O B.
เอาอย่างไงครับ ฝ่ายตรงข้ามตายหมดแล้ว ก็ต้องตีบ้านได้ไหม แต่รอคีปมาก่อน
เปล่าลูกใคร
มาขึ้นไปตีเลย อีกแป๊บหนึ่งแต่คาเคนจะเกิดแล้วครับห้าวิ ทันไหมครับ มานาก็จะหมดแล้วเนี่ย มานาได้ skill เดียวอะ
Hellborn have overrun a Legion F O B.
อย่าร้อง
อ่าจะ warp กลับก่อนนะครับ ได้แค่ป้อมนอก เออยังไงมอยล่า <laughs> คือยังไง <laughs> มันจะเป็นยังไง จะเล่นหรือไม่เล่นนะ <laughs> เอาไม่เอาของเงี้ยไม่อยากเล่นเหรอ แต่ก็ไม่อยากแพ้อะนี่ครับ ดูแอนโดมีแค่เขียวกับมือฟาร์มนะครับ NM บอกเลยว่า ตายบ่อยไม่เกิดนะครับ ตายบ่อยโคตรจน ดูแอนโดคิวหนึ่งตายสิบสามครับน่าสงสารมาก เอ็น เอ็ม มันก็อย่างนี้แหละ เออ อีกตัวหนึ่งเกิดก็จะเกิดเกิดเกิดไปเลยอะตัวไม่เกิดก็จะพลิกกลับมายากครับผม
หน้าพี่ไม่ชอบ
อืมเกมก็เจาะเวทปลดอาวุธโคเด็กขั้นหนึ่งกลับไปเอาอะไรอะ เล็กก็เต็มมานะก็เต็ม เปลี่ยนของอะ นี่อะออกเป็นวิ่งโบ ไปลุย อ่าขายอะไรทิ้งเนี่ย ขายกินจูโร่ทิ้งครับ ออกเป็นวิงโบนะโอ้โห คีปห้าร้อยสี่สิบตัวครับ โอ้โห ขยันฟาร์มมากครับ เงินจากการค่าคีปสองหมื่นสาม ไอ้ตัวจริงตัวปลอมมะเนี่ย เอาดีลีนอืดอยู่เหมือนกัน เล่นอยู่ไหม ไม่เล่นแล้วมอยล่า ไม่รู้งอนหรือยังไงอะไรไม่รู้ เห็นเดินอยู่ มันอยู่แต่มันไม่เล่น อุ้ย เจอคาเคนสไลด์มาครับ คาเคนดูดไปสไลด์แซน โอ้โห แม่งยังไม่หายแข็ง สไลด์ว่าวเจอปลดอาวุธ เจอขังครับจังหวะนี้ แต่ดูดใหญ่มา โอ้โห คีปก็เยอะ คนก็เยอะ แต่ไม่เอามาดิ มาดิ เอาไม่ลง เฮ้ย ตาย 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 ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แทงอยู่ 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 ยังไงอะมาดอน หืม เอาไม่ลงว่ะ เออ สวย กลับบ้านก่อน เดี๋ยวตีลงมาที่หลัง โอ้โห เมื่อกี้นึกว่าตายครับ ไม่ตาย มากันคีปก่อนนะครับ มอยล่า โอ้โห ตอนนี้เหมือนสี่ต่อห้าครับ มอยล่าอยู่ก็เหมือนไม่อยู่ มันอยู่แต่แบบมัน มันเล่นแบบปั่นนะนะ
เรื่องฟิตสตาร์ติดนะ
เล่นแบบไม่ตั้งใจเล่นนะทุกคน มาดันป้อมคืนได้ยัง อันตีลงมาแล้วครับแต่เด้งแต่เด้งไปยังลงมาแทง โอ้เดโวกัด มาดิโอ้โหอึดเกินมาดอน โดนสลากขนตายซะมั้งเนี่ย เจอดีลีลากไปครับ เสียบสวยโอ้โหเจอบทร่างปลอม
Stay down! The Hellborn have overrun a Legion F O B.
อ่ะตีบ้าน ก่อนครับคนจริง ตอนนี้เงินเหลือเจ็ดพันกว่า กินดับ ม่วงไหมเออมอยล่าดูดไปก่อน
The Legion Barracks.
สวย
The Legion Barracks are liquidated.
นั่นแหละปวดไปก่อนมอยล่าเออมอยล่า ยื้อไว้ยื้อไว้
The Legion Barracks are liquidated.
มาบาแลกบนนะครับ น่าจะทันอยู่
The Legion Barracks are liquidated.
สวยอ่ะได้คืนสองบาร์เหมือนกันนะครับตอนนี้โดนสองบาร์เท่าครับสกอร์ห้าสิบแปดต่อหกห้า สกอร์นำป้อมเท่า ตามอยู่ป้อมหนึ่งครับป้อมนอกอันนี้ไม่แตก นี่ตอนนี้กดไปสามสิบแปดตัวนะครับผม อ้าวเดโวโดนแล้วครับมานาไม่มีแล้ว เจอแซนไล่ตี ตาย เอือ ไมล่าตายด้วยไหมเนี่ย ปาซ้ายเข้าไปสโลว์แล้วครับ โอ้โหคาเคนมา มีเขียวไม่รอด นะกนเหตุมา น่าจะลอยอ่ะ <laughs> อะไรเดี๋ยว อันตีลงบ้านได้เว้ย เนี่ยครับแทงไปก่อน
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
โอ้โห ออกของตีไวหมด เลยนะสี่ชิ้นนะครับ เน้นไวอย่างเดียวนะครับแล้วก็ดูดเลือดชิ้นหนึ่งตัวทองชิ้นหนึ่ง เฮ้ย ยังไง เอาสามทางเท่าเหรอ โอ้โหเอาละครับต้องแลกแล้วครับลงกลับไปกันตอนนี้เนี่ยเราสู้ไม่ได้
The Legion
เพราะว่าเหลือไม่กี่คนนะครับผม
enemy the Hellborn
อ่ะสู้แลกกันเลยดีกว่ากับมาดอน
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
กลับเหรอ กลับก็กลับกลับก็กลับโอเคเออแซนตายแล้วโอ้ยไม่น่ากลับ <laughs> โอ้ไม่กลับน่าจะได้บาแลกอยู่นะ ไม่กลับได้บาแลกผมว่า
โจมตี
ไอ้นี่ก็กลับว่ะอาจจะไม่ได้ถ้าเพื่อนมากลับมากันกัน อ่ะตอนนี้ป้อมเท่าที่แท้ทรู เหลือคนละบาแลกนะครับป้อมนอกเสียไปแล้ว
สวยไม่ช่วยแรง
มีเงิน เก้าพันหกร้อย นะ จะเปลี่ยนของครับหรือจะกินดาบม่วงแต่เกิดเกิดหนึ่ง เกิดเกินหนึ่งก็เท่าไหร่อะ เงินจากการซื้อเกิด สองพันห้าร้อย เหรอ สองพันห้าร้อย ตาตายเสีย หกร้อยครับเป็น สามพันหนึ่งร้อย
โจมตีสิ่งก่อสร้าง
ก็เหลืออีกตั้ง หกพัน นะ หกพัน ได้ดาบม่วงเล่มหนึ่งนะผมว่า หรือว่าจะเปลี่ยนของ เก็บตังค์ไว้ทำไมอ่ะพ่อหนุ่ม หรือเก็บไว้ก่อน
รถสวยไม่ช่วยอะไร
นี่ครับสไลด์มาตีบ้านนะคนจริง กดแยกล่างโอ้โหล่างปลอมหายเลยครับเจอลบ และแซฟไฟแข็งไวสวย
Liquidated.
<laughs> อันตีแข็งตีบ้านโอ้โหและคีฟเยอะไปหมด ได้ทีเดียว ทีเดียวอ่ะเอออ่า เรียบร้อยครับได้สามทางคืนนะผมจากโดนก่อนสองบาร์ อ้าวตายไปตอนไหนวะเนี่ย ตายซะแล้วเซอร์กู ไม่เป็นไรครับเหลือเกิดอยู่ อ้าวทำไมซื้อเกิดพันเก้าวะ ค่าซื้อเกิดเนี่ยเป็นอ๋อ มันมีขึ้นมีลดเหรอ ตาย โอ้โหแซนก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แซนคิวไปสิบหก ที่เหลือสิบเอ็ดตัวกับสิบสองตัวสามคนเฉลี่ยพอๆกันนะครับแต่ฝั่งเซอร์นี่เซอร์จะสกอร์โดดไปสามเก้า ลองมาก็เป็นแซฟไฟนะครับ อ่ะงั้นเหลือหมื่นหนึ่งว่าไง ฝั่งตรงข้ามก็ขึ้นมาแล้วครับจะซื้อเกิดหรือจะรอสิบแปดวิ อ่ะซื้อเลยครับสิบแปดวิต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> เออซื้อมาขู่ก่อนนะครับเสียบไปกดตัวทองอ่ามา เจอคาเคนดูดกดแยกล่างเอ้ยเอ้ยมาดิ มามาอุ้ยเอาไม่ลงแซนว่ะแซนตีเจ็บว่ะโอ้โหตายครับแล้วหมดเกิดแล้วด้วยครับตอนนี้ อาจจะเสียสามทางคืนเหมือนกัน เหลือแอนโด
Barracks.
แอนโดแซนจะตายแล้วแอนโด ยื้อยื้อไว้เร็วเร็ว เออสวยอ้าวคาเคนดีลินดีลินดีลินโอ้ยได้ไปสอง คีบแม่งแข็งแกร่งไง อ่าโอ้โหแอนโดช่วยชีวิตไว้ นะครับแอนโดถ้าการไม่อยู่อาจจะแบบ สามทางเท่าอ่ะ อ่าเหลือไว้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่เหลือเลยดีกว่าเยอะ เกบอกคาเคนว่าไง อ้าวแล้วแซนเหมือนลงมาล้างแค้นครับไม่แต่ว่าแอนโดมีเขียว นี่อันตีแข็งไป นะครับเรียบร้อยครับเตะใส่ต้นไม้ครับเศษแซฟไฟ
That avatar is too O P.
อ่าก็เรียบร้อย จี จี สี่สิบตัวว่าไง <laughs> มาแล้ว จี จี ตีซาไว้หลีเอ้ยอุ้ยทีเดียวโอ้โหได้เยอะ อ่ะก็ กลับมาชนะได้ครับจากโดนสองบาร์ไปก่อน เกือบแพ้เหมือนกัน <laughs> ฮุกอะไรวะโจคีบบาร์เลย คีบเป็นร้อย เอ้าอาจจะยังไม่ชนะยังไม่จบอ่ะ โอ้โหสปาย ไปใส่อุ้ยคาเคนสไลด์ช่วยครับโอ้โหกลับมาตายแทบไฟเลยเดโว จบไม่ลง อ่าแล้วเซอร์ครับออกดูมบิงเกอร์นะครับผม แทนแยกล่างนะครับออกดูมแทนแยกล่าง แล้วออกเป็นเกาะกระดูกอ่า ดูใหญ่ก็ดีอยู่แล้วเนี่ย อาจจะแบบสามทางแล้วไงเล่นๆแล้วอ่ะ มาชนะอยู่แล้ว นี่ฮะออกเกาะกระดูกมาตีบ้าน เฮ้ยทำไมบ้านเราโดนตีอ่ะ อ่ะเฮียแล้วดุมตกเฮ้ยเฮ้ยดุมตก เกือบไปอ่ะกลับมาชนะได้ครับผม ก็สี่สิบสามตัวเนี่ย นี่ดุมชาร์จสองครับผม ก็ เอ็ม วี พี ได้อยู่แล้วครับขึ้นแค่สองตัวมาดอนนะ ก็ได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะครับอ่าโอเคก็ จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมตั้งโหวตแป๊บหนึ่งนะครับในชุมชนนะ อ่า ชอบ ชอบโหมดไหนมาก มากกว่ากัน แบบสำรวจนะครับระหว่าง NM เอ็ม ก็คือ normal นะครับ ซี เอ็ม แล้วก็ได้หมดไหมไม่ต้องแค่นี้แหละ NM กับ ซี เอ็ม นะครับอ่ะ เดี๋ยวพอผมอัพคลิปเสร็จเดี๋ยวผม โพสต์นะครับแล้วก็มาลองมาโหวตกันนะฮะโอเคก็ไปเลยครับบ๊ายบาย